กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 13 นะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ 2567ครับก็เดินทางมานะครับ ถือว่าเข้าโค้งสุดท้ายกันแล้ว สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับมื้อนี้คือเก่าคือเดิมนะครับทางแอดวิไลครับมี ตัวเลขแนวทางครับ ถือว่าเป็นการเปิดโตของสำนักใหม่อีกสำนักหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเซียนหนองบัวแพนะครับ ครับมื้อนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนองบัวแพนะครับเพิ่นมีหลักฐานเก่า ครับส่งมา ยืนยัน สถิติเก่าย้อนหลังให้ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันพร้อมนะครับ อ้าว FC คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องกัน ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทาง เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอาครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เอาครับมื้อนี้นะครับทางแอดวีไลสิบ่เว้าหยังหลายนะครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่เฮาไปเบิ่งครับ สถิติย้อนหลังของเซียนหนองบัวแพกันก่อน แล้ว 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด ฝากตอน FC ทางช่อง และก็ตัวเลขแนวทางสิเป็นแบบใด สิมักสิชอบสิตึกอกโดนใจ คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ เอาการเจ็บคอก็ยังอยู่เด้อครับ FC นะครับก็ต้องขออภัย บางครั้งบางเทียนะครับ เสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ เอาครับเราเข้าไปเบิ่งสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับของเซียนหนองบัวแพนะครับ ว่าเพิ่นสิย้อนหลังให้เฮาเบิ่งมาจากงวดนะครับ แล้วก็ งวด 16 กุมภาพันธ์นี้ แนวทางสิถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับนี่เป็นสถิติย้อนหลังเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับจับตาให้ดีเดี๋ยวแอดวิไลสิทวนตัวเลขของเพิ่นนะครับบ่ใส่เวลาโดนนะครับ เพราะว่ามันจะกินเวลาของ FC คุณพ่อคุณแม่กัน จะได้เบิ่งแนวทางตัวเลขกับ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เอาเฮาเริ่มจากงวดวันที่ 1 ครับ เดือน 11 ก็คือเดือน พฤศจิกายนนะครับ แนวทางเป็นเลขตารางนะครับย้ำว่าเป็นเลขตารางของเพิ่นนะครับนี่ครับสถิติย้อนหลัง วันที่ 1 เดือน 11 นะครับ 0 9 0 1 5 6 7 9 0 1 5 6 7 นี่เป็นเลขตารางของเพิ่นนะครับ แล้วก็แนวทางครับงวดนั้นนะครับ 951 ล่าง 63 นะครับนี่เบิ่งสถิติย้อนหลังของเพิ่นไป ไปแบบเร็วๆนะครับ วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนครับเลขตารางครับมี 4 5 สูตรที่ 1 เอาง่ายๆเป็นสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นะครับ สูตรที่ 1 4 กับ 5 สูตรที่ 2 6 กับ 0 สูตรที่ 3 1 กับ 2 กับ มา 3 ตัวครับ มาสูตรมาทุกสูตรก็คือสูตร 1 มา 4 สูตร 2 มา 0 สูตร 3 มา 1 9 9 0 ล่าง 1 4 นะครับนี่ครับFC คุณพ่อคุณแม่เก่งอยู่แล้วนะครับ การเบิ้งนะครับเอาแล้วก็งวดวันที่ 1 เดือนธันวาคมครับ สูตร 1 3 กับ 4 สูตร 2 5 กับ 9 สูตรที่ 3 0 กับ 1 ปรากฏว่ามา 3 ตัวครับ มาสูตรที่ 2 ก็คือ9สูตรที่ 3 นี่ 0 กับ 1 มาทั้ง 2 มาทั้ง 2 สูตรนะครับนี่ครับมาทั้ง 2 ตัวสูตรที่ 3 ครับก็คือแนวทางครับแตก 097 ล่าง 91 นะครับนี่งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคมนะครับมาเบิ่งงวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนธันวาคม 2566 ครับ สูตรที่ 1 7 กับ 8 สูตรที่ 2 ครับเป็นเลขตารางของเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเอื้อนเป็นสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับ แต่ว่าเป็นเลขตารางเพิ่นจะขีดแบ่งแบบนี้นะครับ 7 กับ 8 9 กับ 3 4 กับ 5 ปรากฏว่า 7 มา 8 มา 5 มานะครับ แนวทางงวดนั้นนะครับ แตก 757 นะครับ ล่าง 85 นะครับ นี่ประมาณนี้เอามางวดวันที่ 30 เดือน 12 ครับ เพราะว่าแนวทางเดือนนั้น แนวทางออก 3 งวด สูตร 1 ได้ 0 กับ 1 สูตร 2 2 กับ 6 สูตร 3 7 กับ 8 ปรากฏว่างวดวันที่ 30 นะครับ 8 มาตัวเดียวก็คือ 89 ล่างนะครับ แล้วมางวดวันที่ 17 เดือนที่ 1 ก็คือเดือนมกราคมครับปีใหม่ สูตร 1 7 กับ 8 สูตร 2 9 กับ 3 สูตร 3 4 กับ 5 นะครับก็ปรากฏว่าแนวทางมา 979 ล่าง 61 นะครับนี่ก็ถือว่ามาให้เห็นนะครับ สูตร 1 สูตร 2 เอางวดที่ถัดมาเมื่อกี้นี่ผ่านๆไปมาๆนะครับ คืน 1ก็คืองวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สูตร 1 ได้ 2 กับ 3 สูตรที่ 2 4 กับ 8 สูตรที่ 3 9 กับ 0 ปรากฏว่าแนวทางมา 063 นะครับ FC มา 3 ตัวครับงวดนี้งวดประจำวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สูตรที่ 3 คือ 9 กับ 0 มากอดข้อกันมากก็คือ 09 มาล่างนะครับ แล้วงวดประจำวันที่ 16 ครับ กุมภาพันธ์ 2567 ก็คืองวดนี้นะครับนี่ มาสูตร 1 6 กับ 7 สูตร 2 8 กับ 3 สูตรที่ 3 2 กับ 4 เพิ่นเป็นเอื้อนว่าเป็นเลขในตารางนะครับ แต่ว่าเพิ่นสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 เอาง่ายกันมาได้ 6 กับ 7 8 กับ 3 2 กับ 4 แล้วมันมีชุดประกบคู่เพิ่นประกบคู่มาให้แล้วนะครับ มื้อนี้ทางแอดวิไล สิเอาชุดประกบคู่เพิ่นมาให้เบิ่งอันนี้เป็นหลักฐานย้อนหลัง ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งให้เข้าใจนะครับ แนวทางของเซียนหนองบัวแพนะครับจำชื่อไว้ เป็นการเปิดโตนี่แหละครับ จังหวะทางแอดวิไลเว้าอยู่ตลอดนะครับ พยายามเสาะหานะครับ เสาะหาแนวทางตัวเลขจากสำนักต่างๆนะครับ <coughs> ครับขออภัยนะครับ ไอใส่ไม่เลยครับเมื่อกี้นี่นะครับเอาเดี๋ยว บัดนี้หลังจากเข้าเบิงสถิติย้อนหลังแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะ เข้ากลับมาเบิง ชุดประกบคู่ของเพิ่นเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนเบิงแป๊บเดียวนะครับ ชุดประกบคู่ของเซียนหนองบัวแพนะครับ ว่าแนวทางสิถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่ ใส่เวลาบ่โดนนะครับ โอ้ เว่าแค่นี้ก็หอบขึ้นแล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ หอบขึ้นแล้ว ก็ต้องขออภัยเด้อครับ อาจจะมีเสียงไอเสียงหยังแน่ เฮาเบิ่งสถิติย้อนหลังไปแล้วนะครับบ่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวทางแอดวิไล เดี๋ยวสิเขียนแล้วสิเทียบสถิติเก่ากับใหม่ให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับมาเบิ่งชุดประกบคู่ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับเอา เมียหอบขึ้นแล้วครับ FC อาการยังบ่ดีขึ้นครับขออภัยหลายๆเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮา นะครับเอา ถือว่าเป็นการเปิดตัวครับแล้วก็เพิ่นส่งสถิติย้อนหลังมาให้เบิ่งนะครับก็ถือว่าดีนะครับให้ FC ได้เห็นนำกัน เฮาสิได้จำชื่อเพิ่นไว้นะครับ เซียนหนองบัวแพ นะครับถ้าเซียนใดสำนักใดส่งสถิติย้อนหลังมามันก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางสำนักเขาก็ขอไปอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้ ตามที่จริงนี่ การทำงานของแอดวิไลกะ ขอตลอดนะครับสำหรับเซียนเพิ่นมาเปิดตัวบางสำนักก็มีนะครับ อ้าว เขียนผิดแล้วครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เอาใหม่นะครับบ่เป็นหยัง เขียนผิดแป๊บเดียวครับ เซียน ลืมใส่บัวนะครับ เซียน หนองบัวแพ ถึงเว้านำ FC นะครับก็เลยลืมไปว่าเป็นหยังนะครับ เขียนไว้แป๊บเดียวใช้เวลาบ่โดนครับ FC เพราะว่าเพิ่นจับคู่บ่หลาย เซียนหนองบัวแพนะครับ แต่กับคุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอพร้อมกันเลย เซียนหนองบัวแพครับ หลังจากเขาเบิ่งสถิติย้อนหลังของเพิ่นไปแล้วนะครับ 16 กพ 67 นะครับ แนวทางของเซียนหนองบัวแพย้ำเด้อครับ เป็นบนล่างครับ เป็นบนเป็นล่างนะครับ เขียนบอกชัดเจนเลยครับ บนบวกล่างนะครับ เดี๋ยวจับคู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่บ่หลายคู่ จวดจัดกันเลย คู่แรกครับ 67 62 ครับ คู่ที่สอง คู่ที่สามคือ 63 72 เดี๋ยวสิเอาสถิติเก่าเทียบให้เบิ่งอีก เดี๋ยว FC ปฏิว่าคือบ่มีเลขวิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีแล้วที่โซ่ให้ FC เบิ่งเมื่อกี้นี้นะครับ 74 คู่ที่ 6 คู่สุดท้ายครับ 83 งามบ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเอาตัวเมื่อกี้นี่มาให้เบิ่งนำ ที่ว่าคือบ่มีเลขวิ่งที่ว่านะครับ FC อ้าว นี่ครับคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นตีกรอบไว้ให้แล้ว เป็นเลขตารางนี่ครับ ชัดเจนบ่ เดี๋ยวทางแอดวิไลขยายให้เบิ่งอีก ปรับมุมกล้องใหม่นะครับ ปรับมุมกล้องใหม่ นี่ครับ งวดนี้ก็คือ มี 6 มี 7 มี 8 มี 3 มี 2 มี 4 นี่ครับ คือกล่าวว่าง่ายๆ เพิ่นเอาออกจากนี่นะครับ มาประกบคู่ให้เฮานะครับ นี่ครับ FC คุณพ่อคุณแม่ชัดเจนเนาะครับ 16 กุมภาพันธ์ครับ 2567 สูตร 1 ได้ 6 กับ 7 สูตร 2 ได้ 8 กับ 3 สูตรที่ 3 ได้ 2 กับ 4 นี่ครับ เพิ่นคือจับออกจากตัวนี้นะครับ FC มาจับคู่ให้เซียนหนองบัวแพนะครับ อ้าว ชัดเจนนะครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ แนวทางเป็นบนล่าง นี่เป็นสถิติย้อนหลังเอามาให้เบิ่งนะครับ สถิติย้อนหลังเอามาให้เบิ่ง เลขในตารางนะครับ เอาง่ายๆ เฮามาลุ้นกันว่า หกตัวนี้สิมาจักตัว เอาง่ายๆ FC คุณพ่อคุณแม่ งวดวันที่ 16 นี้ ระหว่าง 6 7 8 3 2 4 สิมาให้เห็นบ่ ถ้ามาให้เห็น ชัวร์เลย FC คุณพ่อคุณแม่ครับ บ่พลาด อยู่ในหกคู่นี้แน่นอนนะครับ อยู่ในหกคู่นี้แน่นอน มีนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ลืมทวนตัวเลขนะครับ มี 67 62 63 72 74 83 นี่ครับ สถิติย้อนหลังน่าติดตามคือกันนะครับ FC เอาหกคู่แขนๆ นะครับ FC แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเซียนหนองบัวแพนะครับ จำชื่อเพิ่นไว้ 16 กุมภาพันธ์นะครับ สุกๆ มันๆ นำกัน สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สุกๆ มันๆ ร่ำรวยกับแนวทางตัวเลขนะครับ เซียนหนองบัวแพนะครับ หอบขึ้นแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ